สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า แปด กับ หนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเก้า มันมี เก้าหก เก้าแปด นี่เนี่ย ไล่เอานะ หกเก้าสาม นี่ หนึ่งสามเก้า เก้าหนึ่งสาม หกแปดศูนย์ วันนี้ระวังมันจะมาเลขคี่เด้อ คราวที่แล้วมันเข้าเลขคู่นี่ ที่เราล็อกไว้ให้นี่นะ แล้วก็อีสองตัวนี้สามสามมาเหมือนกันเด้อ สามสามระวังสามสามเนอะ ถ้ามาตองสามแล้ว โอ้โห อะไรจะเกิดขึ้น อืม ระวังนะ อืม สามสาม สามเก้า เก้าสาม สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามห้า ห้าสาม มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เราทำให้แล้วเนี่ย ระวัง วันนี้น่าจะเป็นเลขคี่เข้าเด้อ เก้าหนึ่งสาม ระวังสามสาม แล้วก็สามห้าสาม โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วของเราก็เข้าอยู่เด้อ แปดศูนย์ ทุกตัวให้เริ่มต้นที่ศูนย์เด้อ หกศูนย์ เก้าศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่สามหนึ่งศูนย์ก็แปดหนึ่งศูนย์ ชอบออกแผงๆเดี๋ยวนี้